สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแท็บที่ไม่ใช่เอ็มแท็บกันอีกแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยโอ้ เฮ้ย ไม่ใช่ ว้าว มันมีตัวละครมาแฮะ งั้นผมก็จะเอานินจาตรงนี้ ธนูระเบิด แล้วก็ตัวแท้งของเราฮะ ไหนๆก็ไหนๆแถมหัวหน้ามันด้วย นี่คือหัวหน้า อ่าพวกเราคือหัวหน้า นี่ไง หัวหน้ามัน คิง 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 เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คิงมันโหด หัวหน้ามันโหด หัวหน้ามัน โอ้ยแหลกแหลกแหลก คิงมาโหดมากเลยครับลูกพี่ เออเออเออผมคือองครักษ์พิทักษ์หัวหน้า เอ้ยจื้อไว้นะชัดจื้อได้อยู่แล้วนะอ้า ชิบกายแล้วพวกเรา ยิงมัน ยิงมาโลดโอ้ยฉันโดนฟันแล้วเห็นไหมเนี่ยทำไมไม่ยิงเนี่ย เฮ้ย ยิงให้มาโดนสิว่าเออเออเออเฮืออ้า ยิงโดนพวกตัวเองด้วยนะ โอ้พวกเรายิงมัน ยิงอันหน้ามาเลย โอ้ชักกระเด็นแล้วเออตาย เฮ้ยพวกเราเป็นหนึ่งในผู้เหลือรอดอืม เด็ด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  เด็ด เด็ดเอา ซามูไรนี่มันอ่อนโปกเปียกอย่างนี้นี่เองอ่ะ งั้นผมก็เอาคิงบ้าง เอ้ยแกเอาคิงก่อนฉันก็ต้องเอาคิงตาม ย่า ย่าอ้าวม้าตาย นึกว่าจะโหดปะโท เว้ยฉันยิงอยู่นี่ไงธนูปักตูดมัน ไหนลองดูซิถ้าเป็นนินจาหมดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ดูที่มันจะเป็นยังไงครับปีมีแต่นินจาพวกเรากองทัพนินจา ปิงปงปิงฝั่งราชาเนี่ยได้มาบุกหมู่บ้านนินจานะฮะ นี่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 เนี่ยนี่นี่เอออ้าวชนะเฉยเลย อายา นี่แน่ทีเดียวตายเลย งั้นเราก็เอาแบบมันมั่ง เฮ้ยเร็วแล้วกองทัพซอฟต์วาดก็ทรยศกองทัพนินจานะฮะ ก็เลยเกิดสงคราม ถ้ากองทัพนินจาแพ้เนี่ยแล้วเขาก็จะโดน บุกยึดเมืองหลวงแต่ถ้ากองทัพนักดาบแพ้เนี่ยต้องกลับมาเป็นฝ่ายเดียวกันกับนินจานะฮะ เรียบร้อยเฮ้ยฉันคือผู้เหลือรอดฉันไม่ยอมอ่ะทีเดียวตายอ่า ปีนาโปโอ้โห ยังไม่ได้ปีนาโปไปมากกว่านี้เลย อืมคราวนี้มันมีหัวหน้าไง ได้งั้นเราก็ต้องมีหัวหน้าบ้าง ไม่คลิงคลิงซึ่งบอกเลยว่ามันอ่อนปูเปียกมาก พวกเราโจมตีโอ้โหโดนลูกน้องเต็ม อือหืออือหืออือหือโนเนีย พวกเรากองทัพดินจาง เออตีมันตีมันตีมันโลดเออ หัวหน้ามันตายแล้วหัวหน้ามันตายไปแล้ว เอาละสู้ไปเลยนี่คือผู้เหลือรอดนะนินจา อ้าว อ๋อยังไม่ตายอือเรียบร้อยฟาดหัวกระบาลทีเดียวตาย เฮ้ยอย่า ยังไม่ได้ทำเลยพวกเรากองทัพนินจา คราวนี้นะฮะกองทัพชาวสวนได้มาบุกกองทัพ นินจาแล้วนี่คือทหารของ ของเผ่านินจานะฮะส่วนนี่คือทหารของเผ่าปลูกสวนนะฮะไม่สิคนปลูกพืชอะ การ์เด้นแล้วกันนะผมขอเรียก เผ่าการ์เด้นเนี่ยมีจำนวนน้อยแต่มันโหดนะเว้ยอือ อืม ข้อเสียของมันคือถ้ามันโดนลุมมันจะสู้ไม่ได้อือคราวนี้ โหดมากเลยพี่ แต่คราวนี้เนี่ย เอิมขุนนางของ ของกองทัพ ทัพเราเนี่ยได้มาบุกบุก บุก เผ่านินจานะฮะนินจาเลยต้องมาสู้นะฮะถ้าพวกเขาแพ้เขาก็จะโดนยึดดินแดนแต่ก็โดนช่วยอยู่ดีแหละ เอาเอ๊ะตกไปแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยพวกเราเจ้าเต โอ้โหเสียงโป่งปิงโป่งปิงอืมชนะเลย เอาล่ะแล้วครั้งนี้เนี่ยกองทัพนับดาบก็ทรยศมันอีกแล้ว ฉันจะทรยศแกแกทรยศฉันอยู่นั่นแหละว้าไอ้คนทรยศปัง ปงปังปีปังปงปังบิงปังปังปัง ปังปิงปงปังบิงบงปังบงบิงบงปังบิงบง ปังบิงบงปังบิงบงบิง ปงปิงปังปิงปังปิงปง เออช่วยด้วยฉันตกแล้วเออชนะ มันมาบุกเผ่านินจาอีกแล้ว คราวนี้นะฮะมันไม่ยอมมันมาแบบนี้นะฮะส่วนเผ่านินจาก็มีแต่สู้กลับนะครับ แต่นินจาเนี่ยไม่ได้มีแค่นินจานะมีหัวหน้ากับคนธนูด้วย หัวจาปิสวิงเรียบร้อยเลย โอ้คราวนี้มันมีคนแต่คนธนูอ่ะ ส่วนเผ่านินจาก็ คราวนี้คนธนูมาบุกนะครับ เผ่านินจาเลยต้องสู้นะคะไม่งั้นแพ้ บอกเลยธนูปกติเนี่ยมันอ่อนโปกเปียกมาก คราวนี้จะสู้ได้หรือเปล่ามาดูกันอืม เพราะว่าเผ่าธนูน่าจะโดนยึดเป็นเผ่าของนินจา ปูปาไป แล้วเอารู้อะไรไหมครับ คนที่คิดค้น ค้นเนี่ย ธนูระเบิดหรือธนูพุเนี่ยมันคือเผ่านินจาครับ ใช่ครับมันคือเผ่าดินินจาแต่คราวนี้เผ่านินจาได้มาเจอกับศัตรูคู่อาฆาตอย่างเผ่าปืนนะครับเผ่าปืนเผ่าปืนคู่ นินจาเลย เกิดโกรธแค้นนะฮะเพราะเผ่าปืนในอดีตเคยยึด ยึดเผ่านินจามาก่อนอันนี้ผมมั่วนะ เผ่านินจาเลยแก้แค้นแต่ว่าแก้แค้นสำเร็จหรือเปล่า พวกเราจะโดนยึดไม่ได้ เรียบร้อยแพ้ พอนินจาเลยถอยทัพกลับไปตั้งหลักก่อนนะฮะขณะนี้เนี่ยกองทัพ ทัพ เอ่อกองทัพของผมเนี่ย ก็ได้เดินทางมาพอดีนะฮะ และคราวนี้เนี่ย เผ่านินจาบางส่วนก็มาแก้แค้นด้วยนะครับ พวกเรา มาแล้วกองทัพออเดอร์ เอ้ยกองทัพของผมขอเรียกกองทัพผมว่ากองทัพออเดอร์แล้วกันนะออเดอร์มาช่วยเราแล้ว พอมีออเดอร์เท่านั้นแหละเรียบร้อยฮะชนะอย่างรวดเร็วพวกเราขอบคุณนะกองทัพออเดอร์แต่พวกเราตายแล้วยกเว้นคนหนึ่ง คราวนี้กองทัพออเดอร์ก็ส่งกำลังมาช่วยเผ่านินจาอีกนะครับ โดยเผ่านินจาก็จะเป็นหน่วยสนับสนุนนะครับ พวกเราโจมตีมันกองทัพออเดอร์กำลังมาช่วยเรา เออเออเออตีเอออืม แต่คราวนี้เหมือนว่ากองทัพออเดอร์น่าจะหมด จะประมาทไปหน่อยเลยส่งกระหะหารมาแค่นี้นะครับ เลยทำให้เผ่านินจาเนี่ยแพ้ราบคาบ หรือเปล่าวะ เลยทำให้เผ่านินจาเนี่ยชนะ พอดูสภาพดิ โอเคแพ้ คราวนี้เนี่ยเผ่านินจาเลยส่งทหารมาแค่สองคนนะ เพราะที่เหลือจะเป็นธนูระเบิดของเผ่านินจาเองนะครับ พอมีธนูระเบิดทำไมมันพลิกผันจังวะ ธนูระเบิดใช้งานได้ดีเลยนะแต่ข้อเสียคือมันชาร์จนาน อืม รีบๆยิงสิวะ ปุ้ม บูมบูมบูม รีบๆยิงเดี๋ยวมันจะยิงหัวแล้วก่อนเออเออ คราวนี้นะฮะเผ่านินจาไม่สิกองทัพออเดอร์บอกว่าไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวกองทัพออเดอร์จะจัดการเองคราวนี้เนี่ยกองทัพออเดอร์ยังไม่เอาจริงนะแต่ เออ อืม ตอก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 เกือบ อืมปองปิงปองปังปิงมงมังปิงมงมังมีมวย เรียบร้อยอะฮะกองทัพออเดอร์ไอออเดอร์ยังไม่ได้เอาจริงเลย โอ้โหคราวนี้ กองทัพดินจาไปพักแล้ว เอาเฮ้ยพิษ อืมแล้วก็อืม พวกเราจอบตีมาเอ้ยก็ช่วยช่วยด้วยโอเคเกือบตกแล้วฉัน ปงปังปิงปงปังปิงมงมังมีมุง โดนพวกตัวเองเต็มๆเลย แล้ว โจมตี อ้าวพวกเราแพ้แล้วเพื่อนเลยโอ้ ว่ามันต้องเอา unit ที่สูงกว่า มาทำแบบนี้มันไม่ได้นะ เอาแค่สี่ตัวพอ อืม อย่างเช่นตัวนี้ ไหนๆก็ไหนๆแถมธนูระเบิดให้หน่อยแล้วกันนะ พวกเราโจมตีมัน วงบังบิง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 วงบัง บูมบูมธนูระเบิดกันรีบๆยิงหน่อยสิว่าแต่อย่ายิงพวกตัวเองนะโว้ยอืมอืมอืม เอาไอ้หมอนี่มาติดบั๊ก อืม เอาไว้ติดศพเพื่อนตัวเอง คือมันติดบั๊กจริงนะ มันติดศพ มันติด ไอ้หมอนี่บอกช่วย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 ควรจะแบบเอาไปเอาไป เอาไป เออเมื่อกี้มันติดศพเพื่อนตัวเอง ไม่สิเพื่อนฝ่ายศัตรู เออเออ เออเออเออฉัน พวกเราโดนกดลากหมดแล้ว แล้วคอยดูมันจะติดศพเพื่อนตัวเองอีก พวกเรายังไม่ได้โอ้โหโดนจามหน้าเต็มๆเลย ไอหมอนี่มันตายแล้วทุกคนหรือเปล่าอ่ะ อืมอืมเรียบร้อยโอ้คราวนี้ คิดว่ามีคนเดียวแล้วเฟี้ยวมากยังไงวะมันไม่ได้มีคนเดียวเว้ย พวกเรากองทัพนินจา กองทัพนินจากลับมาแก้แค้น พวกเราต้องแก้แค้นสำเร็จนะ กองกำลังเสริมมันมาแล้วกองกำลังเสริมเราก็มี คิดว่ามีคนเดียวเหรอวะ เออพากันไปตกไปเลยพี่ชี เรียบร้อยชนะ แต่คราวนี้เนี่ยเผ่านินจาได้ใจนะฮะเลยส่งทหารมาน้อยๆเนี่ยนี่น้อยแล้วเหรอเนี่ย ส่งทหารมาปกตินะฮะ แล้วก็มาบุกเผ่าเผ่านักดาบนะฮะซึ่งนี่คือเผ่าแม่ทัพนักดาบนะฮะไม่สิเผ่านักดาบนะฮะแล้วก็เรียบร้อยชนะ